สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้นจะมารีวิวนะครับกับน้ำมะนาวนะครับของ mixue นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นของสาขาอุดรธานีนะครับ ก็เขาเพิ่งเปิดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ อ่ะพี่อั้นก็ได้มาแล้วนะครับ กับน้ำมะนาวนะครับของ mixue นะครับ เดี๋ยวจะลองไปรีวิวดูนะจ๊ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะครับทุกคนพี่อั้นก็มาถึงจุดนั่งกินแล้วนะจ๊ะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เออเฮ้ยค่อยเปลือกมะนาวมาเยอะดีนะครับเนี่ย คือก็เห็นแต่คนกรุงเทพเขารีวิวกันเนาะ คนต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ เพราะว่าเพิ่งมา เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นมะนาวหอมมากเลย โอเค คราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ โอเคนะ ตัวเนี้ย มันเป็นแนวสไตล์แบบเมลอนนะครับ ก็คือมันจะไม่เหมือนมะนาวเขียวบ้านเรานะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ เมลอนก็คือจะได้ความหวานแล้วก็เปรี้ยวตามนะครับ มันจะไม่เหมือนมะนาวบ้านเรานะครับ ที่มันเป็นสีเขียวนะครับ ไอ้มะนาวบ้านเราสีเขียวๆอะมันจะเป็น เปรี้ยวปิ๊ดนะครับ เปรี้ยวมาปุ๊บนะครับ อันเนี้ยมันเป็นเลมอนนะครับ ซึ่งเป็นแบบไอ้ มะนาวสีเหลืองของฝรั่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาจะมีความกลมกล่อมนะครับ ก็มีเป็นรสชาติแบบหวานแล้วก็เปรี้ยวนะครับ เข้ามาผสมกันนะครับ ต่างจากบ้านเรานะครับที่เป็นสีเขียวอะมันจะเปรี้ยวๆนะครับ ใครชอบเปรี้ยวๆก็ต้องไปสายสีเขียวนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โอเค ยี่สิบบาทก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยกับเรทราคา ยี่สิบ บาทมิน่านะครับเขา เห็นคนก็ชอบรีวิวนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเทียบกับปริมาณนะครับ แล้วรสชาติ ยี่สิบ บาทเนี่ยถือว่าไม่แพงถือว่าโอเคใช้ได้ครับ โอเคครับจากการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ